สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบห้าธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สาม กับ หนึ่ง แต่เราจับ สาม กับ แปด ให้เนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดแปด แปดห้าศูนย์ สามห้าแปด สามแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสามห้านะคะ จับคู่ก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสามสามห้า แปดห้าห้าแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ สามหนึ่งหนึ่งสามนะ ต่อไปพิเศษ หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่ง หกสองหกสี่ หกเจ็ดหกเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเก้า สี่หกศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง สามเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดหกศูนย์นะคะ หกเจ็ดเก้าไม่ได้เขียนลงเนาะเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ก็หกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหก เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ต่อไปปกติ สี่กับเจ็ด ห้ากับแปด สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสี่ ห้าแปดสอง เจ็ดสี่หนึ่ง แปดห้าศูนย์นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่ห้าห้าสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะ ต่อไป วี ไอ พี สี่กับเจ็ด หกกับเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกสามหกสี่ หกเจ็ดหกเก้า สามเจ็ดหก หกเจ็ดสอง หกสี่เก้า สี่เจ็ดหก เจ็ดเก้าหนึ่งนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ พิเศษกับ วี ไอ พี เฉพาะกิจกับปกตินะ ปกติกับ วี ไอ พี นี่สี่กับเจ็ดเหมือนกันต่างกันห้ากับแปด หกกับเก้าเนาะ ปกติ วี ไอ พี พิเศษสามแนวทางนี้มาเหมือนกันเด้อ เฉพาะกิจก็เหมือนกันนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เลขอันไหนที่เหมือนกันก็เขียนไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้าไป โชคดีทุกคนค่ะ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ